เชิญสาวโสดนะฮะเตรียมตัวเลยนะครับ
เพราะว่าจะโยนช่อแล้วนะคะ
ใช่นะฮะ ดอกไม้ทั้งหมดนะครับจะมี
หก
ช่อนะครับแต่จะมีหนึ่งช่อที่เป็นช่อใหญ่เอายังฮะ อ่ะเตรียมตัวนะฮะหนึ่งสองสามอ้าวเฮ้ยเฮ้ย
แล้วคนคือเยอะเยอะแบบเยอะมาก
คนเขาก็มาเหมือนแบบตั้งใจมางานเตยกันจริงๆอะไรเงี้ยเยอะมากเยอะมากจริงๆไม่ทัน
จนเอเจนซี่ต้องไปตามหาตัวเพื่อนที่เหลือเพื่อที่จะต้องมาแบบช่วยกันแล้วทุกคนช่วยกันหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาเสียงปรบมือให้บ่าวสาวเราด้วยนะคะ
ผมดีใจครับที่ วันนี้เป็นเตย ดีใจที่ ที่เป็นที่เป็นเขาอะครับ
ต้องขอบคุณพี่ปั๊บทั้งเรื่องที่ support ความรู้สึกและหัวใจของเตยขอบคุณไม่รู้จะขอบคุณอะไรจริงๆ
น้องปั๊บกับน้องเตยนะคะได้พบรักแท้ที่พร้อมจะดูแลกันอย่างดีที่สุดตลอดไปนะคะ
ก็มีพี่เล็กบุษบา แล้วก็มีผมนี่แหละครับ
พี่หังพี่โอพี่การและคุณอ้ำครับผม
แล้วไม่ได้มาบอกแบบคือไม่บอกก่อนล่วงหน้าไม่อะไรเลย
อันนี้ให้พวกผมขึ้นมาทำอะไรกัน
อวยพรเพื่อนจ้าเพราะว่าตอนแรกจะให้พี่หังขึ้นมาคนเดียวแต่ว่ากลัวโอมหลับในห้องพยาบาลนะจ๊ะ
ผมว่าจะแอบไปนอนพี่ก็เรียกผมจังเลยนะ
ตอนที่มาบอกคือผมเมาแล้วผมบอกเลยผมเพียบแล้วและสภาพกูตอนนี้ทำไงดีวะ
พี่ห่างก็กลับไปคิด ไปคิดไดอะล็อกมาว่ากูจะพูดเรื่องนี้เรื่องของนาฬิกา
ถ้าถ้าจะให้แนะนำ ก็เหมือน เหมือน เหมือนนาฬิกานะครับ เหมือนเราใส่นาฬิกา
อันนี้ปรึกษาเพื่อนไหมปรึกษาโอ้โหปรึกษาเตรียมกันอย่างดีเลยครับ เตรียมกันอย่างดีเลยเตรียมกันว่า
ซ้อมด้วย
ซ้อมด้วยพี่ห่างซ้อมอย่างดีเลย
ผมมองว่านาฬิกาเนี่ย มันมีหน้าที่เอาไว้ดูเวลา
หน้าที่ของนาฬิกาก็คือเหมือน เอาไว้ใช้ดูเวลาเนาะเหมือนเป็นหน้าที่ของมันถูกไหมครับ
แต่มันอยู่บางทีมันอยู่กับเราทั้งวันอะ เราดูมันทำหน้าที่ของมันอาจจะแค่ไม่ไม่เท่าไหร่นอกนั้นมันก็ไม่ได้ทำหน้าที่ของมันแต่มันก็อยู่กับเราทั้งวัน
เวลาที่มันไม่ได้ทำหน้าที่ของมัน แต่เราก็รู้เสมอว่า มันยังอยู่กับเรา ทั้งวัน แล้วก็ทุกวัน
แต่เขาพูดไปเรื่องอะไรไม่รู้
เป็นหน้าที่ที่สามีภรรยาต้อง คอยดูแลกันไปตลอดนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องทำหน้าที่ตลอดเวลาแต่ว่าขอให้เรารู้สึกว่าเราอยู่ด้วยกัน ทุกวัน แต่บางทีเวลาที่เรา ใส่นาฬิกาเนี่ยเราไม่ได้ดูเวลานะ
เสร็จปุ๊บแล้วพี่ห่างเขาก็บอกว่าแต่จริงๆถึงเวลาจะนอนเนี่ย
ก็ถอดบ้าง
มันต้องถอดมันบ้างนะเขาเขาเขาเตรียมมุกนี้ถ้ากูพูดคำว่าถ้าต้องถอดมันบ้างนะแล้วมึงโอ้มึงสวนเลยนะว่า ถอดนาฬิกาเหรอครับพี่แล้วพี่ห่างก็บอก
ก็เหมือนประมาณว่ากลางคืนเราก็ถอด ถอดถอดบ้างจะได้แบบมีมีลูกมีเต้าอะไรประมาณนี้
อะไรอย่างนี้
นาฬิกานี่บางทีเราก็ อาจจะถอดมันออกไปได้บ้าง
ถอดนาฬิกาเหรอครับ ผมไม่ได้ฟังอะไรเลยที่เขาพูดมารู้เรื่องไม่รู้เรื่องแต่ผมได้ยินเขาว่าบางทีมันก็ต้องถอดบ้างถอดนาฬิกาเหรอครับแต่กลายเป็นเอามันยังไม่ถึงท่อนกูเหรอ
ถอดนาฬิกา
พี่จะถอดนาฬิกาเหรอครับ อ่ะ
จบเลยแล้วกัน
อ้าปาก เอามึงพูดอะไรวะ
ต้นกำเนิดที่ห่างนาฬิกา
อุตส่าห์ได้รับเรื่องไปพูดแต่พูดไม่รู้เรื่อง
ก่อนที่มันจะเลยเถิดไปกว่านี้นะครับก็ ผม อยากจะ เชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับร่วมแสดงความยินดีกับน้องปั๊บเอ้ยพี่ปั๊บกับน้องเตย
ใช่โย่ใช่โย่
เอาเติมแล้วคุยเรื่องนาฬิกาต่อดิ
โอ้ย
คือช่วง after อ่ะจริงๆอ่ะเตยก็บอกเราตลอดว่าจริงๆไม่ได้มี after party ขนาดนั้นเหมือนแบบก็ปล่อย flow ให้งานมันสนุกไปตามงานเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้ยินดีกับน้องเตยด้วยนะคะที่จะได้พี่ปั๊บไปดูแลนะคะ ยินดีด้วยนะคะ
มีความสุขมากๆนะครับ
รักกันคู่มากๆค่ะ
อย่าลืมพยายามมีบุตรกันทุกวันนะครับ
แต่ที่พีคคือศิลปินที่มาร่วมงานอ่ะเหมือนทุกคนอ่ะผัดกันไปร้องเพลงบนเวทีโดยที่แบบไม่ได้นัดหมายอ่ะเหมือนคนนี้ต่อคนนี้ต่อคนนี้ต่อเหมือนคนร่วมงานได้ดูคอนเสิร์ตรวมศิลปิน
มินิคอนเสิร์ตสนุกมาก
ใช่ก็แบบทุกคนก็ดูแบบสนุก สุดเหวี่ยงกันอยู่เหมือนกันนะคะแต่ละคน
เอาจริงๆวันนั้นผมก็ไม่รู้ครับว่างานแต่งงานเขาคิดว่าเป็นยังไงเพราะเขาเขาทำแบบที่เขาเขาทำแบบที่เขาคิดไอ้ที่เห็นเราเละๆข้างหลังอ่ะเขาเขาไม่ได้คิดให้มันเป็นแบบนั้น
รักเธอมากเกินมาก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  Don't you so
มีตำนานกว่า
พี่โอน่าจะ องค์สองรัก สองรักกูห้ามมาแล้วถ้ามึงได้ยินไอ้เหี้ยมึงเล่นสองรักในงานแต่งงานก็ได้ด้วยเหรอวะ
สองรักสองร้อยสองร้อยสอง
มึงให้ร้องเพลงสองรักงานแต่งงานเลยเหรอวะ
มาสองรัก
นั่นแหละครับก็เลยกลายเป็น งานแต่งใดๆนะครับก็อย่าเชิญโอมไปครับบรรลัยทุกงานครับ
สองร้อยช่างเขาและฉัน วันไปหรือ มี
แล้วมันเป็นภาพจำอะพี่ตอนพี่อยู่กับพี่เป๊กที่กำลังแสดงสดกันเนี่ย
นี่คือเสียงหัวเราะของ โปเตโต้ เรา
งานหลายวันมันนี้เหนื่อยปะ
ฮะ
หลายวันมันนี้เหนื่อยไหม เหนื่อยฮะ
ถ้าพูดว่าเหนื่อยไม่เหนื่อยเดี๋ยวหาว่าโกหก
อืม แล้ววันนี้เตยไปทำงานกี่โมง
อะไรนะ
วันนี้ไปทำงานกี่โมง
เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งก็ไปอ่ะ พี่ปั๊บอะไปอยู่
วันนี้เหรอ วันนี้น่าจะประมาณ อยู่ไปสิบปีมั้ง วันนี้เรา standby สามทุ่ม สามทุ่มนิดๆเราเล่นสี่ทุ่มครึ่ง
โอ้ยอีกตั้งนานพี่ปั๊บนอนได้อีกหนึ่งตื่น
แต่ก็ตู้ๆนะ
อยู่ดีก็มาให้กำลังใจ
เอาช่วงนี้งานหนัก
ปั๊บก็สู้ๆนะ
อืม แต่เอาคืนนี้ตั้งแต่ แต่งงานมานี้ เจอหน้ากันน้อยลงนะ ใช่ป่ะ
เจอเจอตลอด
เออกลับมาก็คือเห็นเตย โดนห่อด้วยผ้าแล้วก็
ไม่ไหวถ่ายละคร
บอกแล้วว่าให้ถอดแว่นก่อน นอนไม่เคยเชื่อเลย
ก็อยากเห็นเขาทั้งคู่เนี่ย มีความสุขนะครับ อยู่ด้วยกัน อย่างมีความอบอุ่นนะครับ มีพลังที่ดีๆในชีวิตอยู่ตลอดเวลา อยากเห็นเขาทั้งคู่เนี่ย ประสบความสำเร็จในชีวิต นี้ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ
<laughs> แม่เหรอไม่มีอะไรมากอยากให้เขา อยู่กันแบบที่เป็นตอนเนี้ย ถ้าเขารักษาสิ่งนี้ไว้ได้ตลอดนะเขาอยู่ได้กันนานเลยถ้าไม่เปลี่ยนแปลงแต่คนเรามันก็มีการเปลี่ยนแปลงเนาะ
น้องเตยเป็นฝั่งเป็นฝาแล้วก็อยากให้เตย มีความสุขมากๆมีความสุขทุกวัน นะคะก็ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขอย่างนี้นะคะ
เตยพูดตรงๆว่าเตยเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยมีภาพงานแต่งงานในหัวเลยตั้งแต่เด็กแต่เตยเป็นคนหนึ่งที่อยากจะสร้างครอบครัวที่อบอุ่นของตัวเอง เตยอยู่บ้านที่เป็นคนจีนนะพ่อเตยก็ต้องทำงานแม่เตยก็ต้องทำงานแต่ทำงานในบ้านพ่อเตยแบบทำงานขับรถบรรทุกให้กับที่บ้าน ไปต่างจังหวัดเงี้ยขนของไปไปขายตามต่างจังหวัด เป็นเซลล์ที่บ้านเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็ไม่ค่อยได้ อยู่กับพ่อเท่าไหร่ ทำไมล่ะอ่ะนั่นแหละค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าถ้าเรามีลูกเนี่ยเราก็จะแบบเราอยากมีครอบครัวที่แบบอยู่กันพร้อมหน้าตลอด แค่อย่างนั้นเลยแล้วก็ไม่แต่ไม่เคยคิดว่าแบบงานแต่งของเราจะเป็นยังไงไม่เคยคิดว่า ว่าแฟนเราจะต้องทำงานอะไรอะแต่ขอแค่ว่าถ้าเกิดแบบ คือคบกันไปแล้วก็มีลูกแล้วก็อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเลย
อาจมีบางครั้ง ที่เธอกำลังต้องท้อใจ บางสิ่งกัดกินหัวใจ คล้ายกำลังจะหลงทาง
ถ้าภาพชัดสุดก็คือ ก็คือบ้านที่กำลังสร้างอยู่เนี่ยแหละครับ ที่เรา ช่วยกันออกแบบห้องของเรา ช่วยกันออกแบบบ้านของเรา ไอ้ช่วงที่เราคุยกันเนี่ยมันเป็นช่วงโควิดพอดีแล้วมันเป็นช่วงที่ผมกำลังจะต้องเตรียมงานแต่งงานด้วยแล้วก็เป็นช่วงที่ผมต้องทำบ้านด้วยเป็นช่วงที่ทุกอย่างมันแบบ มันรัดตัวไปหมดเลยครับแล้วผม <laughs> ยอมรับว่าไอ้เรื่องไอ้เรื่องไอ้การจับจ่ายใช้สอยอ่ะมันก็ไม่ได้ เหมือนเมื่อก่อนเพราะว่าเราไม่มีงานเลยอะไรเงี้ย จนผมต้องบอกเขาตามตรงว่าแบบ เออผมรู้สึกไม่ค่อยเท่เลยอะที่แบบ ผมต้องมาพูดอะไรแบบนี้แต่ผมต้อง ต้องบอกให้ ให้เขาเข้าใจแล้วว่ามันกระทบกระเทือนแล้วนะอะไรเงี้ยสิ่งที่เขาแสดงออกกลับมาคืองั้นเรามาช่วยกันดีกว่าอะไรเงี้ยงั้นเรามาช่วยทำให้แบบทุกอย่างมันดีขึ้นไหม พี่ปั๊บไม่ได้ตัวคนเดียวนะอะไรเงี้ยพี่ปั๊บก็มีเตยด้วยนี่ไงอะไรเงี้ย งั้นเราก็มารวมพลังกันแล้วก็แบบไม่เป็นไรเลยพี่ปั๊บอะไรเงี้ย
เหนื่อยมากใช่ไหม เห็นเธอมีแต่น้ำตา แต่อยากให้เธอ รู้ว่า ยังมีฉัน โปรดมองที่ฉัน จับมือฉันไว้ก่อน ไม่มีอะไรซับซ้อนขอเธอจงโปรดเชื่อใจ แค่อยากให้เธอพัก ทุกเรื่องราวที่วุ่นวายใจ จะหนักจะหนา เท่าไร โปรดแบ่งมันมา ที่ฉัน ไม่ว่าพรุ่งนี จะเลวร้ายขนาดไหน จะดีจะร้าย จำเอาไว้ว่ายังมีฉัน
เลยฟังไม่รู้เรื่องเลยขอโทษนะครับ
ไม่ว่าพรุ่งนี้ เธอจะพบกับสิ่งไหน จะดีจะร้ายเธอยังมีฉันเสมอ จะสุขจะทุกข์ ฉันก็พร้อมไปกับเธอ ไม่ว่าเธอจะเจออะไร ตรงนี้ จะมีฉันอยู่ ข้างๆเธอ
ขอโทษนะครับ
ติดแล้ว นี่ไง เฮ้ย
ครับ
มานั่งเมาส์กันหน่อยเร็ว
แป๊บนึงทำข้าวจี่ก่อน
เอาจริงๆเนี่ยไอ้ที่เราไปนั่งอะไรแบบนี้มันเป็นเหมือนตอนที่เราอยากไปทำที่ต่างประเทศเลยป่ะ
อืมแต่ตอนที่เราไปจริงๆแล้วเราทำไม่ไหวอะมันหนาว
ทำให้มันหนาวเกินไม่แล้วก็ตอนนั้นมูดมันก็ไม่ค่อยดีด้วยไงใช่ไหม
อืมแต่อาม่าเสียนะ จริงๆเราก็ผ่านเรื่องราวอะไรกันมาเยอะมาก
จริง
อ่ะพี่ปั๊บ อ่ะพี่ปั๊บ
เตยถุยน้ำลายลงไปเลยก็ได้แล้วเดี๋ยวเรากินเอง
เอาเป็นไงชีวิตหลังแต่งงาน ข้าวจี่
<laughs>
<laughs> แปลว่าอะไรชีวิตหลังแต่งงานข้าวจี่
ถ้าเรามองว่าทุกอย่างมันไม่มีเรื่องบังเอิญแล้วเตยยืดข้าวจี่มาให้เราเนี่ยชีวิตต่างงานก็ เหนื่อยเหมือนกันเนาะ
ข้าวจี่เหนื่อยเหรอข้าวเนี่ยข้าวจี่คือทำง่ายมากเลยนะ
ไม่พูดเล่น <laughs> ก็เตยทำงานหนักอะเตยทำแต่งานอะยังไม่ได้ว่างมาเจอกันเลย
แต่การที่เตยทำแต่งงานหลังจากที่เตยแต่งงานอ่ะเตยกลับรู้สึกว่าโอเคมันเหนื่อยกายก็จริงแต่ แต่หัวใจมันกลับแบบ มันมีความมั่นคงเกิดขึ้นอ่ะ
อ๋อนึกว่ากระพองโต
ไม่ไม่ไม่พองโตสิ
มันมั่นคงมันรู้สึกมันมั่นคงใช่ไหม
อืม
มันมีเสถียรภาพ
มี
ทางใจทางหัวใจใช่ไหม
ใช่ ใช่ไหมอ่ะแล้วพี่ปั๊บรู้สึกไง
เรารู้สึกว่ามัน
พี่กินไหนนี่
อร่อยลองชิมดู
พี่ปั๊บ
มันเหมือนมันจะเหมือนเดิมนะ
เหมือนเดิมคือ
เหมือนแบบเหมือนก่อนที่เราจะแต่งงานกัน เหมือนจะ แต่พอมานั่งพิจารณาดีๆแล้วมันก็ไม่เหมือนเดิม
มันเป็นยังไงอ่ะ
คือเราก็รู้สึกคล้ายๆเตยแหละเราก็รู้สึกว่ามันมั่นคง
อืม
ทางความรู้สึกมากขึ้น
ชน
อุ้ย
อืม
มันจะเป็นยังไงต่อไปเนาะ
ก็ต้องติดตามดูตอนต่อไป
อืมอยากมีลูกไหมอ่ะ
อย่า
จ้ะ
ลูกหมา
ว่าแล้ว
ใช่ไหมกะรัก
ไง
ระหว่างทางอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
เอาใหม่
โอ้ยยุง
อาจมีบางครั้ง ที่เธอกำลังต้องท้อใจ บางสิ่งกัดกินหัวใจ คล้ายกำลังจะหลงทาง เหนื่อยมากใช่ไหม เห็นเธอมีแต่น้ำตา แต่อยากให้เธอ รู้ว่า ยังมีฉัน ยังมีฉัน